สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านครับ สวัสดีพี่ๆที่สนใจ Toyota Vios ทุกๆคนด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง บิว Vios มือสองนะครับ แล้ววันนี้พบกับผมบิวเพชรยนต์นะฮะ พามาดูรถ Toyota Vios นะฮะเข้าใหม่อีกหนึ่งคันนะจากล็อตที่แล้วนะครับ เป็น Toyota Vios นะฮะ หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด ครับ เรียกว่าหายากกว่ารุ่นท็อปนะฮะหายากพอๆกับรุ่นท็อปที่เป็นตัว high เนี่ยก็คือตัวนี้แหละนะฮะทำไมล่ะถึงหายากนะฮะสีนะครับสีนี้เนี่ยสีเทาดำนะครับบอกเลยว่าหายากมากๆ นานมากกว่าจะมีเข้ามาทีนึงนะครับวันนี้มีมาแล้วนะฮะสำหรับใครที่ชอบโทนสีมืดๆนิดนึงนะฮะอาจจะไม่ถึงแบบว่ามืดขนาดดำเลยนะครับ คันนี้เลยตอบโจทย์แน่นอนสีนี้เลยนะครับเป็นสีเทาดำเรียกว่าหายากมากๆนะฮะคุณผู้ชมนะฮะพี่ๆที่สนใจ Vios นะครับจะทราบดีนะเวลาผมรีวิวเนี่ยส่วนมากจะเป็นสีบรอนซ์เงิน สีขาว สีดำเนี่ยก็จะปะปลายบ้าง นะครับแต่สีเทาดำเนี่ยแทบจะไม่มีเลยนะครับเดือนที่แล้วนะผมขายไปคันเดียวสีเทาดำตอนต้นเดือนเดือนสิงหานะครับและที่สำคัญเนี่ยรถเนี้ยมาราคาถูกกว่าเดือนที่แล้วด้วย เดือนที่แล้วที่ขายไปเนี่ยไม่แสนกว่านะครับขายอยู่ สามแสนแปดหมื่นเก้าพัน แต่วันนี้คันนี้คันข้างหน้าพี่ๆนี้นะฮะ Vios หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะครับเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โลนะครับแต่ราคาตั้งขายอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาท นะครับไมล์น้อยกว่าแถมถูกกว่าอีกสภาพรถเหมือนกันเลยนะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำตัดต่อกอไมล์นะฮะประวัติศูนย์ทุกระยะนะครับตั้งแต่หมื่นโลแรกนะฮะคันนี้ประวัติศูนย์ทุกระยะเป็นรถหน่วยงานนะครับเป็นรถหน่วยอ่าหน่วยงานปลดระวางปลดประจำการมานะครับก็ขายสู่ทอดตลาดมากันต่อมาอีกทีนึงนะครับพวกรถปลดระวางนะครับเดี๋ยวพามาดูนะว่ารายละเอียดของตัวรถเนี่ยเป็นยังไงมีอะไรให้รับชมกันบ้างสำหรับ ไมล์แค่ แปดหมื่นหกพัน โลนะครับเป็นสีที่หายากด้วยนะรีบจับรีบจองนะครับติดต่อผมมาก่อนได้เลยถ้าสนใจในเรื่องของรายละเอียดของตัวรถนะฮะเรื่องรายละเอียดการผ่อนนะครับ ศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ด นะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะฮะเบอร์โทรผม add ไลน์ได้ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูนะครับเรื่องรายละเอียดการออกรถนะฮะรีบนิดนึงรถสีนี้มีอยู่คันเดียวแล้วนะครับมีอยู่คันเดียวแล้วไมล์ แปดหมื่นหกพัน ไม่ได้หากันง่ายๆนะครับสีเนี่ยเลขไมล์เนี่ยหายากแล้วนะฮะในเรื่องของไมล์น้อยๆนะครับไมล์หลักหมื่นเนี่ยสีเนี่ยยิ่งหายากเข้าไปใหญ่ นะครับเพราะมันเลือกไม่ได้นะสีเนี่ยอยู่ดีจะมาเลือกสีขาวอยากได้ไมล์น้อยสีขาวมันไม่ได้หากันง่ายๆนะครับเรื่องสีนะครับมาแล้วนะก็รับชมกันต่อเลยนะครับไฟหน้าเป็น multi-reflector นะครับเป็นฮาโลเจนนะครับโคมไฟ อ่าผมให้ประมาณสัก เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะ เพราะว่าไม่มีแตกลายงาอะไรนะครับก็มีตามสภาพการใช้งานนะฮะอาจจะมีริ้วมีรอยบ้างเล็กน้อยนะครับผมให้ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับในเรื่องของผิวพรรณของตัวไฟหน้านะครับก็เป็นไฟหน้าเดิมแท้นะครับไม่ได้มีอะไรผิวพรรณตัวรถเนี่ยไม่มีปัญหานะครับกันชนด้านหน้าไม่มีรอยสะเก็ดหินเลยนะครับฝากระโปรงไม่มีนะครับถามว่า เก็บงานสีไหมตอบตามตรงนะครับกันชนด้านหน้าเนี่ยฝากระโปรงด้านหน้าเนี่ยต้องมีเก็บกันบ้างนะครับ ผมให้ผมบอกว่าทุกคันอย่างนี้ดีกว่านะฮะรถห้าปีเนาะวิ่งมาห้าปีเป็นไปไม่ได้นะครับที่สะเก็ดหินจะไม่กระเด้งใส่กันชนด้านหน้าจะไม่กระเด้งใส่ขึ้นฝากระโปรงนะครับมันต้องมีการรูปงานกันนิดนึงนะครับเก็บริ้วเก็บรอยรอยสะเก็ดหินนะครับส่วนเลขทะเบียนนะครับได้เลขทะเบียนนี้ไปเลยเจ็ดกไก่รอเรือนะครับหกเก้าแปดสี่นะครับเผื่อใครถูกโฉลกกับเลขทะเบียนนะฮะเลขทะเบียนเราไม่ได้เปลี่ยนแปลงอะไรนะครับแต่ใครไม่ถูกโฉลกนะครับเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้นะครับเปลี่ยนได้ไหมเปลี่ยนได้เลขทะเบียนนะครับเปลี่ยนไม่ยากด้วยนะครับ ก็ลองติดต่อมาไม่ต้องซีเรียสเรื่องเลขทะเบียนนะครับพอเลขทะเบียนเปลี่ยนได้แต่รถเนี่ยไมล์น้อยๆเนี่ยคุณภาพเกรด A แบบนี้หาไม่ได้แล้วนะครับหายากแล้วนะครับเพราะฉะนั้นลองตัดสินใจกันดูนะครับรถอยู่ไม่นานแน่นอนสีเทาดำนะฮะตอนแรกมีมาสองคันอีกคันหนึ่งไปแล้ววันนี้เหลือคันนี้นะครับนะเลขทะเบียนตามนี้นะฮะกันชนด้านหน้าไฟตัดหมอกคู่หน้าติดตั้งมาให้เรียบร้อยนะครับโลโก้โลโก้อยู่ครบถ้วนหมดเลยสีผิวพรรณด้านหน้านะครับมองผ่านกล้องเลยนะชัดๆนะครับกล้องเนี่ยไม่ได้ใส่ฟิลเตอร์ <laughs> ไม่ได้ใส่อะไรนะครับคือกล้องสดๆนะครับกล้องจาก iPhone นะครับมันขึ้นอ่ามันเห็นชัดอยู่แล้วนะครับตรงนี้ก็คือรายละเอียดเนี่ยรับรองว่าตรงปกแน่นอนนะครับกงแก้มต่างๆเห็นไหมฮะเรียบเนียน บางๆแบบนี้เลยนะครับเดี๋ยวขออนุญาตวนไปฝั่งนู้นก่อนนะดูรายละเอียดฝั่งตัวรถด้านผู้โดยสารคนนั่งก่อนแล้วกันนะครับว่ามีอะไรบ้างนะแก้มเดิมๆผิวพรรณรายละเอียดต่างๆคงสภาพเดิมหมดเลย นะครับตรงนี้ก็สวยงาม นะครับบางๆนะฮะล้อแม็กและยางนะครับแม็กเนี่ยจะเป็นแม็กเดิมโรงงานนะครับมีริ้วรอยบ้างเล็กน้อยนะฮะตรงนี้เราขัดแม็กได้นะฮะไม่เป็นไรไม่ได้มีปัญหาอะไรนะครับเราขัดได้ดิสเบรกนะฮะเบรก เอ บี เอส นะฮะเป็นดิสเบรกคู่หน้าหลังเป็นดรัมเบรกนะครับติดมาพร้อมกับยางดันลอปนะฮะ อี ซี สามร้อยนะครับยางดันลอป อี ซี สามร้อยปียี่สิบนะครับใช้งานได้นะครับดอกยางร่องยางยังมีให้เห็นอยู่นะครับแต่ตรงนี้เดี๋ยวผมพิจารณาเปลี่ยนให้ด้วยนะครับถ้าใครจองผ่านคลิปนี้ดูคลิปนี้แล้วสนใจนะครับโทรหาผมทักไลน์หาผมเท่านั้นนะครับผมจัดการเปลี่ยนให้นะครับตรงนี้ไม่มีปัญหานะฮะดูคลิปผมนะครับสนใจนะครับซื้อกับผมนะครับโทรหาผมนะครับเบอร์โทรแจ้งไว้ให้หน้าคลิปแล้วนะฮะนี่ นะครับเบ้าโช้คซุ้มล้อเดิมๆเม็ดอาร์คตะเข็บต่างๆนะครับ เบ้าโช้คนะฮะไม่เยิ้มนะครับไม่มีน้ำมงน้ำมันไหลออกมานะฮะเดิมๆเลยโครงสร้างเดิมทุกจุดนะฮะรอยซีลทางมะพร้าวต่างๆนะครับเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะฮะเนี่ยเหลี่ยมสันไม่มีลักยงลักยิ้มนะครับมือปงมือเปิดอรอยเว้าต่างๆนะฮะคงสภาพเดิมเลยนะครับขึ้นมาที่กระจกมองข้างนะครับกระจกมองข้างเนี่ยมีไฟเลี้ยวติดตั้งมาให้นะครับเป็นสีเดียวกับตัวรถเป็นสีเทาดำนะครับพับและเก็บไฟฟ้านะฮะพับปรับไฟฟ้านะครับกระจกเดิมหน้านะฮะกระจกบานหน้านะครับเป็นกระจกเดิมแท้โตโยต้า นะครับนี่โลโก้ Toyota นะกระจกเดิมแท้ติดฟิล์มมาให้เรียบร้อยนะครับคันนี้ฟิล์มรอบคันเรียบร้อยแล้วนะครับงดงามนะผิวพรรณสวยงามเลยนะครับใครสนใจนะฮะโทรมานะครับบิวเพชรยนต์นะครับบิววีออสมือสองนะฮะศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับนี่กระจกเดิมแท้ Toyota นะครับมี auto alarm นะฮะสัญญาณการขโมยนั่นเองนะครับสบายๆนะฮะภายในนะฮะก็สวยสะอาดนะครับไม่มีตำหนิอะไรเลยนะครับภายในสวยสะอาดเป็นเบาะผ้าลายกราฟิกเต็มใบ นะครับ อ่าเขาเรียกว่างดงามนะเบาะนะฮะแน่นๆเลยนะครับเบาะแน่นๆไมล์แค่ แปดหมื่น เดี๋ยวพาไปสตาร์ทเครื่องดูเลขไมล์กันอีกทีหนึ่งนะครับหัวน็อตเสา บี นะครับไปไล่กันที่โครงสร้างกันดีกว่านะหัวน็อตเสา บี เดิมๆนะครับไล่มานะแผ่นเพจ เพจเดิมนะครับปีสิบแปดแท้ๆไม่ลอกไม่ถลอกนะเวลาดูรถเนี่ยแผ่นเพจสำคัญเหมือนกันนะถ้าเกิดมีลอกมีถลอกเนี่ยต้องระแวงหน่อยนะต้องระแวงนิดนึงว่าแบบเอ้ยทำไมลอกล่ะทำไมถลอกล่ะต้องไปไล่ดูที่เลขคงเลขเครื่องเลขตัวถังกันอีกรอบนึงเลยแบบนั้นนะครับเนี่ยเวลาซื้อรถผมก็ต้องดูเหมือนกันนะฮะนี่นะฮะน็อตเดิมๆนะครับโครงสร้างเดิมๆเดี๋ยวแกะกระดูกงูให้ดูนะกระดูกงูฝั่งคนขับอ่าฝั่งคนนั่งนะครับนี่ นะฮะตะเข็บเม็ดอาร์ครอยสีต่างๆคือสภาพเดิมๆหมดเลยนะครับเรียกว่าสบายใจได้รถเป็นรถหน่วยงานมือเดียวนะครับมือเดียวจากป้ายแดงนะเดี๋ยวให้ดูสำเนาเล่มกันนิดนึงนะครับนี่ลำดับที่หนึ่งนะครับเป็นรถหน่วยงานเลยนะครับไม่ใช่ติดไฟแนนซ์ไฟนงไฟแนนซ์นะครับเป็นรถหน่วยงานปลดประจำการมานะครับตรงนี้เราสบายใจได้ในเรื่องของการเข้าศูนย์ของเขานะครับประวัติศูนย์ตรวจสอบได้นะนี่เดิมๆนะครับเดิมๆหัวน็อต โฟกัสให้นิดนึง นะครับหัวน็อตเดิมๆไม่เคยขยับนะครับตะเข็บเป็นอาร์คเดิมๆนะขออนุญาตเก็บกันนิดนึง อ่ะเดี๋ยวมาเก็บที่หลังก็ได้นะโอเค แปะแปะไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูกันก่อนเดี๋ยวคลิปมันจะนานนะเดี๋ยวจะดูเบื่อกันนะครับอ่ะฝากนิดนึงนะครับใครดูมาถึงตอนนี้แล้วนะฮะกดติดตามไว้นะครับกดติดตามไว้เพราะว่าเดี๋ยวผมจะมีนะฮะ อัปเดตกันอีกนะครับอัปเดตกันอีกในเรื่องของรถเนี่ยยังมีไมล์เจ็ดหมื่นกว่าๆอีกหลายคันนะฮะเจ็ดหมื่น แปดหมื่น เก้าหมื่นนะครับอีกประมาณสี่คันนะครับกดติดตามไว้จะได้ไม่พลาดนะแต่สีนี้ไม่มีแล้วนะครับถ้าสนใจสีนี้มีคันนี้คันเดียวนะครับอีกที่เหลือเนี่ยจะเป็นสีบรอนซ์เงินหมดเลยนะครับไมล์เจ็ดหมื่นหกนะครับไมล์แปดหมื่นกว่าไมล์เก้าหมื่นนะครับจะเป็นสีบรอนซ์เงินปีสิบเจ็ดนะครับปีสิบแปดก็มีคันหนึ่งเหมือนกันนะฮะก็ถ้าสนใจเป็นพวกสีบรอนซ์เงินก็กดติดตามไว้นะครับเดี๋ยวจะได้แจ้งเตือนและดูกันพรุ่งนี้ต่อๆไปนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆนะครับสวยๆเลยเบาะด้านหลังแน่นๆสวยๆไม่มีรอยฉีกขาดไม่หลังคงหลังคาไม่มีรอยเจิมนะฮะเนี่ย สวยๆสะอาดสะอาดแบบนี้นะครับโครงสร้างด้านหลัง แกะมาดูนะครับนี่ผิวพรรณต่างๆนะครับโครงสร้างด้านหลังผิวพรรณเดิมๆแบบนี้ นะครับงดงามนะครับงดงาม อ่ะมาดูนะฮะด้านหลัง ท้ายนะฮะ นี่วนมานะครับวนมานะครับท้ายเดิมๆนะครับท้ายเดิมๆ เซ็นเซอร์ด้านหลังสองจุดนะครับผิวพรรณนะฮะเรียบเนียนนะครับไม่มีรอยอะไรเลยนะครับกันชนด้านหลังเนี่ยเก็บแหละครับนะฮะพูดตามตรงนะฮะมันต้องมีเก็บสีพวกอ่ากันชนด้านหลังริ้วรอยสะเก็ดหงสะเก็ดหินนะครับต่างๆต้องมีบ้างเล็กน้อยเพราะว่าพวกชายล่าเนี่ยมันโดนหินโดนอะไรกระเด้งใส่เยอะนะเวลารถเราวิ่งเนี่ยผมเชื่อว่าตั้งแต่ออกจากป้ายแดงมาเนี่ยก็ได้มีเลยแหละรอยสะเก็ดหินเนี่ยนะครับที่เหลือไม่มีปัญหานะฮะไฟทับทิมสองข้างนะครับไฟท้ายสวยใสทั้งสองข้างนะคิ้วไฟท้ายเป็นโครเมียมแบบนี้ นะครับตรงนี้ก็สบายใจได้นะครับกระจกหลังเนี่ยเป็นโตโยต้านะเดิมแท้พร้อมกับไล่ฝ้ามาแล้วก็มีไฟเบรกดวงที่สามอยู่ในนี้นะอาจจะเห็นแบบร่องรอยนิดนึงนะตรงนี้เห็นไหมฮะ ฟิล์มมันดำนะฟิล์มมันมืดนะครับเดี๋ยวมาดูโครงสร้างด้านหลังกันนิดนึง นะครับหัวน็อตนะครับหัวน็อตฝากระโปรงด้านหลังเดิมๆนะครับซีลเอาเล็บจิกเข้านะครับนี่คือสภาพรถเดิมๆของเรานะครับบริษัทเพชรยนต์นะครับไม่มีชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกัด ตัดต่อหรือกอไม้แน่นอนนะครับโครงสร้างด้านหลังนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆนะครับเดิมๆเลย นะครับตรงนี้ หัวนงหัวน็อตต่างๆเนี่ยนะอ่ะนะฮะเนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะเป็นรอยฝุ่นอะไรพวกนี้นะครับเนี่ยแดงๆนิดนึงนะครับ ไอ้พวกนี้มันไม่ได้ ถ้าเกิดว่ามันเป็นไอนงไอน้ำนะครับมันก็จะมีรอยแบบว่าคล้ายๆสนิมเกาะด้วยนะเพราะว่าหัวน็อตพวกนี้มันไม่ได้เคลือบกันสนิมมานะครับโดนความเย็นโดนอะไรพวกนี้นะฮะก็จะขึ้นได้นะครับแต่เอาผ้าทิชชู่เช็ดเนี่ยมันก็ออกเหมือนกัน นะครับเป็นพวกฝุ่นเกาะด้วยอะไรด้วยนะเพราะจุดนั้นมันจะเข้าถึงยากในเรื่องของการทำความสะอาดนะครับนี่ซีลด้านหลังทางมะพร้าวเดิมๆนะครับทางมะพร้าวเดิมๆเลยไล่มาสวยๆนะครับโครงสร้างด้านหลัง อ่านะครับ สีซีลเนี่ยเป็นสีไข่แบบนี้นะครับสีขาวนะฮะสีเปลือกไข่นะฮะก็แล้วแต่คนจะเรียกกันนะครับเวลาดูเนี่ยก็ดูเม็ดอาร์คต่างๆนะครับดูรอยซีลทางมะพร้าวนะครับว่าเดิมไหมเป็นสีขาวแบบนี้ไหมนะถ้าซีลทางมะพร้าวเนี่ยเป็นสีเดียวกับตัวรถนะครับที่เป็นสีบรอนเงินนะครับแสดงว่าอาจจะมีการทำสีด้านหลังมานะอาจจะมีมีจิ้มมาแหละนะครับถามว่าสำคัญไหมด้านหลังเนี่ยถ้าโดนจิ้มมาเนี่ยถ้าไม่ซีเรียสนะครับ ก็ไม่ไม่ไม่มีอะไรเสียหายนะครับถ้าไม่ซีเรียสนะครับถ้ามีการซ่อมมาจริงๆนะเพราะว่าท้ายเนี่ย อาจจะมีเบรกกระทันหันอย่างเงี้ยสมมตินะมอไซค์มาจิ้มท้ายอะไรเงี้ยนะมันก็ว่ากันไปตามสถานการณ์นะครับแต่ถามว่าแนะนำไหมนะฮะถ้ามีตัวเลือกคันอื่นก็เลือกคันอื่นก็ได้นะครับแต่ถามว่าถ้าเกิดว่าชอบทั้งเลขไมล์สมมตินะถ้าเกิดว่ามีคันนึงเลขไมล์น้อยๆแล้วแบบโดนท้ายมาอย่างเงี้ยนะฮะ มันไม่มีผลอะไรกับการใช้งานนะแต่มันมีผลกับใจของคุณผู้ชมเองนะคนของอาของคนซื้อเองแต่บางท่านเนี่ยผมเชื่อว่าไม่ได้ซีเรียสเพราะว่าอาจจะเข้าใจในเรื่องของรถยนต์มือสองนะครับว่าอาจจะมีบ้างอย่างเงี้ยนะฮะแต่ไม่ถึงโครงสร้างอย่างเงี้ยนะครับก็อยู่ในเกณฑ์รับได้เพราะมันไม่ได้ชนหน้ามันไม่ได้มีปัญหาอะไรกับเครื่องอย่างนี้นะครับก็ได้เหมือนกันนะครับแต่ส่วนมากแล้วนะครับรถบริษัทเพชรยนต์ไม่มีอยู่แล้วนะครับโครงสร้างเดิมๆผมให้ดูได้หมดทุกจุดนะครับเดี๋ยวมาดูด้านหลังกันต่อนิดนึง นะฮะเหลี่ยมสันตัวรถคมชัดนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆเนี่ยแกะให้ดูได้เลยนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คนะครับรอยอะไรต่างๆนะครับอยู่ครบถ้วนนะครับ นี่ ไล่ดูนะครับเม็ดองเม็ดอาร์ค นะครับเดิมๆเลย นะสีสวยๆนะครับประมาณนี้นะครับประตงประตูต่างๆอ่ะไล่มาดูฝั่งคนขับอีกนะครับหรือแกะให้ดูได้ทั้งคันนะครับแดชบอร์ดนะฮะด้านบนด้านล่างเป็นสีดำนะครับตกแต่งด้วยสี rose gold รอบคันนะครับเนี่ยพวกนี้นะครับเป็นสี rose gold นะฮะวัสดุเนี่ยจะเป็นพลาสติกขึ้นรูปนะครับพวงมาลัยเป็นยูริเทนเดิมๆนะครับดังอ่าเขาเรียกว่ายูริเทนเดิมโรงงานนะหนังสังเคราะห์นะครับ ไล่มาที่อ่าเขาเรียกว่าไล่ลายไล่ลายมาเป็นสี metallic นะครับสีดำ piano black นะครับก็จะเป็นดำเงาแบบนี้นะครับสำหรับตัว E นะถ้าเป็นตัว J เนี่ยมันจะเป็นแบบด้านไปเลยทั้งแผ่นเลยมันจะไม่มีมิตินะครับเบาะเนี่ยก็เดี๋ยวต้องสปองสปากันอีกรอบนึงนะเพราะว่า <coughs> อาจจะมีฟงมีฝุ่นเลอะกันนิดนึงเพราะว่าเรายังไม่ได้สปารถนะครับคันนี้เพิ่งเข้ามาใหม่แล้วก็ล้างทำความสะอาดแล้วก็ผมมาถ่ายให้ดูเลยนะครับเรายังไม่ได้สปาภายในอันนี้คือให้ดูก่อนเบื้องต้นนะครับเดี๋ยวเราต้องสปากันอีกรอบหนึ่งไม่ต้องกังวลนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คเดิมๆไล่มานะครับสวยๆเดิมๆทุกจุด เม็ดอาร์คเรียงตัวครบๆนะนี่คือรถคุณภาพเกรด A ของบริษัทเพชรยนต์นะครับซื้อนะฮะกับเพชรยนต์นะครับกับผมบิวเพชรยนต์สบายใจได้นะครับ Vios เนี่ยมาเลยนะครับยินดีจะเป็น Altis Vios หรือ Camry นะครับยินดีได้หมดทุกคันนะฮะจริงๆแล้วตัวผมเนี่ยช่องนี้ผมถ่ายอ่าผมเน้นถ่าย Vios ให้ดูนะมันเหมือนแยกสารบัญไว้นะครับเป็นสารบัญของ Toyota Vios สำหรับบริษัทเพชรยนต์นะครับสำหรับช่องนี้นะแต่ตัวผมจริงๆแล้วนะฮะ Altis ผมก็ขายเยอะนะครับ อ่า Camry ผมก็ขายเยอะเหมือนกันนะครับตรงนี้ก็มี Vios มาให้รับชมกันด้วยนะครับนี่เลขไมล์นะครับ แปดหมื่นหกพัน โลไฟขึ้นโชว์ไม่ต้องตกใจเพราะว่ายังไม่สตาร์ทเครื่องเดี๋ยวสตาร์ทเครื่องดูไฟจะหายนะครับเนี่ยก็เรียบร้อยนะครับพอสตาร์ทเครื่องก็หายปกติหมดไม่มีปัญหาอะไรนะครับเลขไมล์อยู่ที่ แปดหมื่นหกพันเก้าร้อยยี่สิบเจ็ด กิโลเมตรครับคุณผู้ชมถือว่าไมล์น้อยเลยนะครับผมเชื่อว่าคุณผู้ชมทราบดีนะไมล์ แปดหมื่น รถห้าปีเนี่ย หาแล้วเนี่ยปีหนึ่งวิ่งแบนอ่า หมื่นแปดพัน เองนะครับตามนี้เลยราคานะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับปีสิบแปดไมล์ แปดหมื่นหกพัน นะฮะก็แจ้งกันไปตามใบอ่าตามราคาที่บริษัทให้นะครับไม่เคยบอกผ่านบอกเกินอะไรระบบเครื่องเสียงนะครับเป็น ซี ดี เอฟ เอ็ม เอ เอ็ม นะครับ ยู เอส บี อาร์ค ได้นะครับแต่บลูทูธไม่ได้นะครับตรงนี้ก็ต้องทำความเข้าใจนิดนึงนะครับเป็นรถรุ่นเขาเรียกว่ารุ่นกลางนะครับแล้วแล้วความเป็น Toyota Vios ด้วยนะครับมันจะเรียกว่าสมถะในเรื่องของออปชันนะครับเน้นการใช้งานนะครับแอร์แบ็กคู่หน้านะฮะระบบ วี เอส ซี นะครับการเลื่อนการไหลสำคัญในยุคปัจจุบันนี้นะครับถ้าไม่มีเนี่ยมันจะทำให้รถเราเสียหลักได้ง่ายขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วไม่มีเนี่ย รถผมก็ไม่มีผมพูดอย่างนี้ดีกว่าคันที่ผมขับอยู่ปัจจุบันเนี่ยไม่มี วี เอส ซี เหมือนกัน Traction Control ไม่มีผมก็ยังขับได้นะมันไม่ได้สไลด์อะไรขนาดนั้นแต่มีไว้ก็อุ่นใจนะครับ Vios มีมาให้นะฮะ วี เอส ซี Traction Control นะครับการลื่นการถลายการล้อหมุนฟรีนะครับตรงนี้ก็มีมาให้เบรกเป็น เอ บี เอส นะครับเสริมแรงเบรก บี เอ อี บี ดี กระจายแรงเบรกมีให้ครบถ้วนนะครับแอร์เป็นอนาล็อกนะครับปรับได้สี่ระดับนะครับสำหรับแอร์นะครับก็เย็นเจี๊ยบเดี๋ยวผมลองเปิดดู นะฮะเนี่ยแสงลมมาแล้วนะครับแอร์ก็เย็นเฉียบเลยนะครับเกียร์นะครับเป็นออโต้ ซี วี ที นะครับแบบขั้นบันไดฐานเกียร์เป็นสีเมทัลลิกนะครับคันเกียร์นะฮะเป็นอาโครเมียมนะครับตรงนี้ก็เพิ่มความ luxury ความหรูหราเข้าไปอีกนิดนึงนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันดีกว่านะฮะจะได้ไม่เสียเวลาคุณผู้ชมไปมากกว่านี้นะครับถ้าสนใจติดต่อมาได้เลยนะฮะหัวน็อตเดิมนะครับบิวเพชรยนต์นะครับศูนย์ แปด ห้า ห้า สาม หก หก สอง แปด เจ็ดนะครับผมบิวเพชรยนต์ยินดีให้บริการนะครับเบอร์โทรผม add ไลน์ได้นะฮะก็ add ไลน์กันเข้ามาสอบถามดูเรื่องรายละเอียดการออกรถนะครับเรื่องรายละเอียดของการจัดไฟแนนซ์นะครับ อ่ะค่างวดผ่อนคันนี้นะครับผ่อนอยู่ประมาณ หกพันสองร้อย กว่าบาทนะฮะถึง หกพันหกร้อย อ่าถึง หกพันหกร้อย บาทนะครับแจ้งค่างวดไปด้วยเลยนะครับเดี๋ยวไปดูกันต่อในเรื่องของโครงสร้างด้านหน้าตัวรถกันครับ โอเคครับคุณผู้ชมมาต่อกันในส่วนของห้องเครื่องกันนะครับเครื่องยนต์นะครับแน่นอนนะครับว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวใหม่แล้วนะครับ Duo วี วี ที ไอ นะครับเป็นเครื่องยนต์สี่สูบแถวเรียงนะฮะขนาด หนึ่งจุดห้า ลิตรนะครับเบนซิน หนึ่งพันห้าร้อย ซีซีนะครับเป็นเครื่องยนต์ สอง เอ็น อาร์ เอฟ บี อี นะครับแรงม้าที่หนึ่งร้อยแปดนะครับแรงบิดที่หนึ่งร้อยเก้า นิวตันเมตรนะครับเรียกว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานนะครับวิ่งในเมืองก็ดีนะครับวิ่งออกต่างจังหวัดก็ใช้ได้นะอาจจะยังไม่ดีเท่ารุ่นพี่อย่าง Toyota Altis หรือ Camry นะครับแต่เรียกว่าเพียงพอกับการใช้งานทุกรูปแบบเหมือนกันนะฮะด้วยความขนาดเราที่เล็กด้วยนะฮะแล้วก็เครื่องยนต์ที่มีขนาด หนึ่งจุดห้า แล้วด้วยนะครับเพียงพอกับการใช้งานอย่างแน่นอนประหยัดนะฮะแล้วก็ครอบคลุมทุกการใช้งานนะครับออกต่างจังหวัดได้วิ่งในเมืองดีนะครับเรียกว่าแบบนี้แล้วกันนะฮะโครงสร้างรถต่างๆนะครับคงสภาพอ่าคงสภาพเดิมนะครับห้องเครื่องแห้งสนิทไม่มีคราบไหลเยิ้มน้ำมันไหลรั่วซึมออกมาให้เห็นคอท่อนะครับมีสีมาร์กโรงงานติดอยู่ให้เห็นชัดๆนะครับไล่มาที่คานด้านซ้ายกันก่อนคานเดิมนะครับไม่มีลอกไม่มีถลอกอะไรนะครับหัวน็อตเดิมๆแก้ม ไม่เคยขยับนะฮะเนี่ยนะครับไล่ไปนะฮะเบ้าโช้คนะครับตะเข็บเม็ดอาร์คต่างๆไม่เคยโดนแกะไม่เคยโดนแงะนะฮะตัวเบ้าโช้คนะครับหัวน็อตตัวในฝากระโปรงเดิมๆนะครับนี่หัวน็อตฝากระโปรงเดิมๆเหมือนกันนะฮะแต่ถามว่าเก็บงานสีไหมฝากระโปรงนะครับบอกได้เต็มปากว่ามีเก็บแหละนะครับถ้าบอกว่ารถห้าปีเนี่ยไม่เคยเก็บงานสีเลยนะหมายถึงว่าพวกรอยสะเก็ดหินนะครับผมว่าผมผมบอกได้เลยว่าโกหกนะมันต้องมีบ้างนะครับเนี่ยซีลเดิมๆนะครับติ๊กเกอร์มอกนะครับติ๊กเกอร์น้ำยาปรับอากาศไล่วนไปนะครับแผงกรองความร้อนสวยๆนะครับตาปั๊มโตโยต้าอยู่ฝั่งนี้นะครับฝากระโปรงเดิมแท้นะครับหัวน็อตเดิมๆนะครับเบ้าโช้คและสติ๊กเกอร์มอก นี่เลยนะครับ งดงามนะครับงดงามหัวน็อตแก้มเดิมๆคานเดิมไล่มาเลยนะครับโครงสร้างเดิมๆไม่เคยขยับเลยนะครับแต่ละจุดแต่ละจุดนะถือว่าเป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจนะครับสำหรับพี่ๆที่สนใจ Toyota Vios อยู่นะครับคันนี้เป็น หนึ่งจุดห้า อี ปี สองพันสิบแปด นะครับราคาอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สามแสนหกหมื่นเก้าพัน นะครับคุณผู้ชมนะฮะ แล้วมาอยู่ที่ แปดหมื่นหกพัน โลเท่านั้นนะครับผมมองว่าคุ้มนะครับคุ้มค่าที่จะต้องจ่ายและเป็นสีที่หายากด้วยคันนี้ผ่อนอยู่ประมาณ หกพันห้าร้อย บาท นะครับก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะครับเครดิตดีฟรีดาวน์นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถแม้แต่บาทเดียวนะครับสำหรับคลิปนี้ผมจะฝากไว้เพียงเท่านี้แหละนะครับผ่อนประมาณ หกพันห้าร้อย นะครับแล้วก็ฟรีดาวน์ได้นะครับไม่ต้องใช้เงินออกรถนะครับหรือใครอยากใช้เงินออกรถค่างวดก็จะลงมาอีกนะครับผ่อนได้สี่ปีถึงเจ็ดปี นะครับ เรียกว่าคุ้มค่าทุกการใช้งานสำหรับ Toyota Vios นะครับ อยู่คู่กับคนไทยมาอย่างยาวนาน ผมเชื่อว่าทุกคนทราบดีนะครับสำหรับคลิปนี้นะครับ ยังไงผมต้องขอตัวลากันไปก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าคันหน้านะครับ สวัสดีครับ